กับผมสวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่น่ารักทุกๆท่านครับผมเจอกันครับกับสองบ่าวเจ๋งคนอุบลครับของวันที่26ครับเมษายนครับ2564เด้อครับพี่น้องครับผมครับวันนี้ก็เป็นช่วงที่2ครับบ่าวเจ๋งคนอุบลสิพามาลองว่าวจุฬาตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆครับตอนนี้ฝนก็กำลังสิตกเด้อครับพี่น้องครับเกิดมึงไปนี่ก็นี่ละกว่านี่มึงไปถือตัวนะมึงเห็นบ่กูจะเรียนอยู่นี่นะครับเพราะว่าฝนมันสิตกล่ะ
เออเอาดีก่อน
กูว่าลมมันน่าจะไปฟังคุณเนาะครับเดี๋ยวครับพี่น้องครับเดี๋ยวมามึงกันครับเดี๋ยววางบาวไว้ก่อนถือกล่องข้างนี้เป็นได้ขึ้นบ่
ขึ้น
อู้ลมคือแห้งเลยวะ
ขึ้นอยู่ว่ะ
เป็นได้ขึ้นบ้างวะ
ขึ้นอยู่ดอก
ฝนตกที่ไต่อึ่งเดียว บ่ได้ไต่อึ่งอยู่ ที่ฝนใหญ่สิมาเนาะ มาครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมในการถ่ายทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับปีครับน้องแบงค์ครับผมสำหรับงานชุดใหม่ของผมนะครับปีนี้นะครับ ผมบอกไว้เลยว่า โอเคก็ปีเมื่อกี้แน่นอนครับคู่สองครับคู่สองทุกดอกครับผม ครับ ประมาณไปเก้อ ไปเลย นี่ได้เงี้ย ยังไปนะ นั่นละบ้องนั่นละ ครับ เฝ้าขึ้นมาหาเนี่ยเด้อ บ่หัวลมมันจะไปฟังไหนคิดว่ามันจะไปฟังเก่าบ่ ครับ เดี๋ยวมามึงกันครับผุ่นครับฟ้าเหลี่ยมมีแม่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 พี่น้องเอ้ยผุ่นผมบ่ได้ตัวเลยครับฝนใหญ่สิมาแล้วครับอุบล ครับมาก็ดีครับพอได้ไต่กบ ไต่ปูไต่อึ่งไต่ปลาไปสั่นครับเนาะพี่น้อง ผมก็เป็นคนมักเอียงมักหากินหาอยากมาแต่เด็กน้อยครับผม คันเว้าเรื่องไต่อึ่งไต่กบนี่สอดแจ้งก็ได้ครับผู้เดียวครับไปหากินหาอยากผู้เดียวได้สบาย สวัสดีครับเสียโต้งครับผมกับอ้ายไส้ทั้ง อำเภอวารินชำราบครับโอ้ยขึ้นหอดเด้ บ่เห็นหน้าเห็นตาดน เดี๋ยวสิเหตุการณ์ล้านมาให้เรียนทักตัวได้เด้อ เก้อเก้อเก้อ ฟังนี่ยังน้อยฟังนี่ยังน้อย ครับเดี๋ยวมามึงกันครับก่อนฝนสิตกเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นจังไดครับ เอาละนั่นละละ ครับยังมีลมอีกสิมีอยู่ครับผมกับจอบเพื่อกันครับมันเป็นเดี๋ยวได้เฝ้าอย่าเฝ้า มันเป็นลมฝนครับ เอาบ่ เอาบ่ เอาไอ้ เฮ้ย เกือ ลมมันมาฝั่งพี้ ลมมันซัดไปลุ่มพี้ มันไปเทิงเด้เกือ เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับผม มันจูนเรดาร์ลมบ่ได้ครับ พอดีมันมืด เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ใส่ว่าเสือกวะ เสือกว่าวมันไปฝั่งใดวะ เอ๊ะ โอ้ เดี๋ยว มึงว่าลมมันไปฝั่งใดเฮ้ย มันขึ้นเทิงหรือมันมาฝั่งใด หรือไปพุ้นไปพุ้นบ่ โอ้ย ลมมันไปฝั่งนี้เกือ ลมมันไปทิศลมหนาว พุ้นเลย พุ้น พุ้นเด้อของเก่า คือเมื่อกี้ผมแล่นนะครับพี่น้อง มันบ่ดูดมือผมเลยครับ มันเป็นจั่งใดดอก คือจั่งแบบว่าวมันบ่พุ่งขึ้นเลย คือจั่งว่าวหนักหัวนี่ครับ เดี๋ยวเฮาลอง เกือ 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 ฝั่งนี้ นี่ ปล่อยบังพี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันยาวๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มัวนะครับ เพราะว่าลมเป็นจั่งใดดอก ลมขี้ตั๋วครับพี่น้อง โอ้ คือยาวแท้วะ เอาบ่ เอ้า โอ้ย ตาย ผิดทาง ผิดทาง ขึ้นมาเทิง ขึ้นมาเทิง โอ้ พี่น้องครับ ลมมันเปลี่ยนทิศไปทั่วทีปทั่วแดน มันเปลี่ยนทิศแบบกะทันหันเลยครับ ขึ้นมาเทิงพี้ ขึ้นมาเทิง ลมมันขึ้นมาเทิงพี้บาดนี้ ลมมันหวน เมื่อกี้ลมมันไปพุ้นครับ บาดมันขึ้นมาเทิงหน้าผมนี่ครับ ขึ้นมา ขึ้นมาพี้ ขึ้นมาพี้เลย ฝนก็สิตกอีกเด้อนี่ นี่ ฟ้าวย่างขึ้นมานี่ ขึ้นมาพี้เด้อ ขึ้นไปเทิงเลย เดี๋ยวพี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม เพราะว่าเป็นลมหวน ย่างขึ้นไปเลย ลมไปทั่วทีปทั่วแดนครับ ลมบ่นิ่งครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิขึ้นบ่ขึ้นครับ พ่อ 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 นั่นละ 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 แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ เอาบ่ เอาบ่ ขึ้นมาแน่ มาเอียง เอียง เอาบ่ มาถือกล้องให้แหน่ ขึ้นแล้วครับ ถือกล้องให้แหน่ เอาลงให้ที่ว่ามันเอียง ใช่ว่าเห็นบ่
เออ เห็นอยู่ เต็มกลางเลย จุ๊บ
เนี่ย ไป มึงถือไว้นำเดี๋ยวว่ากล้อง
ได้
บาดมึงเอาวางไว้ มึงวางไว้ดีเด้อ ขามันหัก
ปล่อยไปเลย อยู่นี่ เฮือนร่องซื่อ เดี๋ยว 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 เอา เอา พี่น้อง ขึ้นแล้วครับ เอาได้อีก หก
เข้าผิดทางเมื่อกี้นี่ เข้าว่าว เมื่อกี้มันหักว่าวไปทางพุ้น สวนมาทางที่บ้าน ไปทางนี้ล่ะ มันก็ถืกอยู่ตั๊ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ไปเกิด ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เทสที่ 3 ครับผม เพราะว่ามันอยากกินไปฝั่งขวามือครับ ปกติลองว่าวก็มีแต่กินไปซ้าย เอ้ย กินไปขวา ลอง 10 โตคัน อันนี้ก็กินไปทางขวาทั้ง 10 โตครับ เป็นอิหยังบ่ฮู้ ตอนนี้ลมก็ใช้ได้อยู่ครับ ไป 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 ไปยาวเลย ก็อยาก นั่นละ ละ เอาบ่ เอาบ่ มาหาเนี่ย มาหาเนี่ย ถือกล้องกูเนี่ย ถือกล้องมา ลมแบบแฮง
เออ นี่
ลมแบบแฮงครับพี่น้อง อ่ะ ดึงไงเนี่ย โทรศัพท์ไปก่อนก็ได้
เอาเลย
เขามีกระเป๋าเด้ ก็สิได้แล้วเนาะ มันคือไปนะ หาหนึ่งปีไปเรียนอยู่นั่นนะ มันเจมันเลยเว้ย เนี่ยเห็นว่าอยู่บ่
มึ
งยืนเลยเด้อ มึงมาไว้กูนี่ เยอะเลย กูเรียนมา ว่ามันเดี๋ยวมันสิหมุนไปทางไหนเด้อ
เออ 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 ซ้ายขวา ซ้ายขวา
บ่เอียง บ่เอียง
บ่เอียง
นั่งก็ได้ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็แบ่งให้พี่น้องทางจังหวัดชัยภูมินะครับ ไปเล่นครับ ไปร่วมกันสืบสานไปร่วมกันอนุรักษ์นะครับเนาะ วัฒนธรรมว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ตอนนี้ลมแบบแห้งครับพี่น้อง เป็นลมฝนครับเคยฝนที่ตกดิ เสียงฝนบ่เกลือ
บ่ละจะลง
ฝนไม่กลัวเนี่ย เอาลงซะไปสาวสาวลงกูเนี่ย ฝนเนี่ยนี่ ได้ยินบ่ ได้บ่
แห้งแล้ว
ฮะ
ฝนน้ำบ้างเลย
ลมมันแห้งบ่ ได้บ่ ว่าฝนสิตกเลยเดี๋ยวนี้แต่เมื่อกี้ไล่มึงแล้วว่าบ่เอียงแน่นอนนะว่าตัวนี้นี่ สู้ลมแห้งได้ครับระดับหนึ่งเลยครับสู้ได้ระดับหนึ่งเลยนะว่าวตัวนี้ ครับเพราะว่าไม้ไผ่สุดนี้ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าเป็นไม้ไผ่แก่ครับไม้ไผ่สีสุกตัวนี้ เอามาเป็นไม้ไผ่สีสุกไม้ไผ่อยู่น้ำดงน้ำป่า เนื้อแดงเลย ครับ ผ่านการ ล่นไฟผ่านการแช่น้ำมาให้เหนียวเป็นอย่างดีเลยครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ ที่เขามารับชมนะครับเนาะตอนนี้อูลมผมไม่ได้ตัวนะครับ พี่น้องครับ ผม ให้พี่น้องสังเกตมึงครับลม แบบแห้งนะครับ นี่บ่แม่นว่าบ่แห้งนะครับโคตรแห้งเลยตอนนี้ ครับ มึงครับแห้งบันไดครับ ให้พี่น้องมึง ลมแบบแห้งเลยครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ครับ สำหรับบ่าวตัวนี้ก็เป็นบ่าวของบ่าวในนะครับบ่าวในคนชัยภูมิเด้อครับ พี่น้อง เฟซมันก็ซื้อบ่าวในใช่คนชัยภูมิเด้อ นี่ครับ สภาพตัวบ่าว พอสิเห็นกันอยู่เนาะผมก็พยายามถ่ายให้มันได้ก็อย่าพยายามม้วนเสือกให้มันอยู่นั่นมันสิยุ่งคือจังม้วนหมด ครับ เซฟบ่ต้องดึงเอาไว้ซ้ำนี่มึง อยู่เซฟบ่ อยู่บ่
เลย
100 เมตรครับตอนนี้อยู่100 เมตรนะครับ ขึ้นดีเนาะตัวนี้เนาะ เอาลงเลยเอาลงเลย ครับมา ครับ ใจผมก็อยากลองยามเช้าอยู่ครับ แต่ช่วงนี้เนาะ สภาพภูมิอากาศมันบ่ค่อยเอื้ออำนวย ก็คือว่าบ่เอื้ออำนวยก็คือว่า เฮาก็บ่ฮู้ว่าลมสิมาตอนใดนะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นหน้าฝน ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนที่เขาหน้าฝน หน้าร้อนนะครับ สิเข้าหน้าฝนนะครับเนาะ บางเทื่อฝนสิตกเฮาก็ต้องจอบครับจักหน่อยครับ ให้มาแล่นลมฝนนะครับเนาะ ครับ บาดนี้อาจจะเป็นตัวต่อไป ผมอาจจะบ่ได้เข่งธนูเด้อครับพี่น้อง อาจจะแล่นซื่อๆครับ อาจจะบ่ได้เข่งธนู ย่านพี่น้องแถวนี้เพิ่นว่าให้นะครับ ว่าแล่นว่าวยามนี้มัน แถวบ้านผม เขาบอกกันว่าแล่นว่าวหลงฤดู แล่นว่าวคนละฤดูดี มา เก้อ อ๋อ
ที่ลงเหรอ
มาถือ ครับ พยายามสาวเข้าให้ได้นะครับ จับเข้าให้ได้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าสิจับได้บ่ สำหรับว่าวตัวนี้ ไล่ขึ้นบน ยืนซื่อๆ ยืนซื่อๆ ยืนซื่อๆเลย
นิดเดียว
สำหรับนี่ก็เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ้านผมก็ถือครับ แล่นว่าวยามนี้เนาะครับเนาะ เขาว่ามันกะล่ำเฮ็ดให้ฝนบ่ตกเขาว่า ครับ แต่เมื่อกี้นี่ผมก็ย่านฟ้าผ่าหัวผม ผมก็ว่าจะเอาว่าวลงนี่ล่ะครับ โอเคครับ สำหรับว่าวตัวนี้ก็ลองเทสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดันลมแฮงเลยครับ บ่มีปัญหาแน่นอนครับผม ใครเข้ามาแล้วครับ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมในการถ่ายทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปนะครับ กับบาวเกอร์คนอำเภอเขื่องครับ มันน้องเราครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ